สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่การรายงานสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ ประจำวันพุธที่ 6 มกราคม 2564 โดยทางสบคนะคะได้มีการประกาศเมื่อเวลา 11:30 น.ค่ะ วันนี้มีตัวเลขผู้ติดเชื้อนะคะลดลงเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ 365 ราย แต่เป็นผู้ติดเชื้อภายในประเทศเพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ 250 ราย เป็นผู้ติดเชื้อในแรงงานประเทศเพื่อนบ้านคัดกรองเชิงรุกในชุมชนจำนวน 99 รายค่ะ และจากสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้อีก 16 รายทำให้มีผู้ป่วยยืนยันสะสมล่าสุดวันนี้นะคะ 9,331 รายค่ะ หายป่วยกลับบ้านเพิ่มขึ้นวันนี้ 21 ราย สะสมอยู่ที่ 4,418 รายค่ะ มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 1 รายทำให้ยอดผู้ขออภัยค่ะทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมนะคะอยู่ที่ 66 รายค่ะ